สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับน้องพลอยอีกเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้นะคะพลอยจะมาเอาใจคนที่รองเท้าเยอะมากๆนะคะ แต่หาที่เก็บไม่ได้นะคะ หรืออยากจะหาที่เก็บที่เป็นระเบียบแต่ดูสวย แล้วก็ดูแบบราคาย่อมเยาด้วยนะคะ จะมีรุ่นไหนกันบ้างที่พลอยอยากจะมาแนะนำเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ โดยแบบแรกนะคะจะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่1เมตร20 เซน ความลึกอยู่ที่ 35 เซน แล้วก็ความลึกของตู้อยู่ที่ 90 เซนค่ะ กับชื่อรุ่นว่า WS 124 ตัวบานนะคะจะเป็นประตูที่ปิดผิวด้วยเมลามีน แล้วก็จะเป็นแบบบานพับเหล็ก โดยตัวตู้ก็สามารถวางรองเท้าได้มากถึง 25 คู่ด้วยกัน ป้องกันน้ำแล้วก็รอยขีดข่วนได้ดีมากๆ คุณภาพดีแถมยังแข็งแรงแล้วก็ทนทาน และรุ่นนี้นะคะมาในราคาเพียง 2,950 บาทเท่านั้น ส่วนรุ่นถัดมานะคะ รุ่นนี้กับชื่อรุ่นว่า WS 902 ตัวรุ่นนี้นะคะจะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 90 เซน ความลึก 35 เซน แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 90 เซนค่ะ เป็นตัวตู้รองเท้า 3 บานเปิดนะคะ 1 บานเปิดด้านบน พร้อมชั้นวางของด้านล่าง รองรับการวางรองเท้าได้มากถึง 22 คู่ ส่วนด้านบนจะมีพื้นที่สำหรับวางสิ่งของได้ หลังตู้ก็มีช่องระบายอากาศเพื่อระบายอากาศและป้องกันกลิ่นค่ะ โดยตัวตู้นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,700 บาทเท่านั้น แต่ถ้าใครอยากได้ออกแบบที่ดูเบสิกแล้วก็เก็บของได้เยอะเก็บรองเท้าได้เยอะเนี่ยพลอยแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ กับรุ่น WS 827 นะคะ ที่มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่1เมตร20 เซน ความลึก 35 เซน แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 80 เซน ตัวตู้รองเท้าเนี่ยจะเป็นไม้ particle นะคะ แล้วก็จะเป็นสีบานเปิด ซึ่งด้านในจะมี4ชั้นแบ่งเป็น 2 ฝั่ง มีสีให้เลือกเยอะมากๆนะคะกับรุ่นนี้ และมาในราคาเพียง 2,390 บาทเท่านั้น ส่วนรุ่นสุดท้ายนะคะ รุ่นนี้คือ WS 02 ค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะจะเป็นตู้รองเท้าแบบ 3 บานเปิดพร้อมกระจกเงาที่หน้าบานให้ด้วยนะคะ มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่1เมตร20 เซน ความลึก 40 เซน แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 49 เซนค่ะ และด้านบนจะเป็นเบาะนะคะที่หุ้มด้วยหนัง PVC สีขาว ไว้นั่งพักหรือว่านั่งใส่รองเท้าได้สะดวก ฟังก์ชันการใช้งานครบแบบนี้แต่มาในราคาเพียง 2,640 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งแต่ละรุ่นนะคะดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานราคาแตกต่างกันไปนะคะ ใครชอบแบบไหนอยากดูแบบไหนเพิ่มเติม ก็สามารถทักไลน์ของน้องแอดมินได้นะคะที่ขึ้นอยู่นี้หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็มีทางเพจ Facebook ให้ด้วยค่ะ ทางร้านนะคะมีบริการจัดส่งให้ฟรีทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน 40 กิโลเมตรจากทางร้านนะคะ ในส่วนของต่างจังหวัดจะมีค่าจัดส่ง ซึ่งค่าจัดส่งแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากันยังไงลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องแอดมินก่อนได้ค่ะ แล้วก็มีหน้าร้านด้วยนะคะ หน้าร้านตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่ค่ะ ถนนสาธุประดิษฐ์นะคะ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ 54 แถวพระราม 3 กรุงเทพมหานครนั่นเอง และถ้าใครอยากดูสินค้าอื่นๆนะคะ หรือสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะมานั่งไล่อ่าน หรือว่าอยากดูสินค้าอันไหนเพิ่มนะคะ ก็คอมเมนต์ส่งข้อความกันมาได้ค่ะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวพลอยต้องไปแล้วนะคะ แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย